อาบน้ำแบบนี้ทุกวันผื่นคันหายไวมากนะครับ ใครที่มีปัญหาผดผื่นคันตามร่างกาย หรือว่ามีสิวในร่างกาย แนะนำให้เอา 3 เทคนิคนี้ลองไปทำกันดูครับ อันดับแรกเลยครับ ให้อาบน้ำในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ ไม่เย็นหรือว่าร้อนจนเกินไป การที่เราอาบน้ำที่ร้อนจนเกินไปเนี่ยส่งผลเลยครับทำให้ผิวของเราแห้งพอผิวแห้งเนี่ยนะครับผดผื่นคันจะยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้ปรับอุณหภูมิน้ำให้ลดลงนะครับ แค่อุ่นๆพอหรือว่าเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ ก็จะช่วยให้ผดผื่นคันลดลงได้ครับ ต่อมานะครับข้อที่2ครับให้อาบน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับเช้าเย็นเนี่ยนะครับควรอาบน้ำเลย เพราะว่าเวลาเราออกไปจากบ้านแล้วเนี่ยผิวหนังของเราอาจจะไปโดนฝุ่นโดนควันต่างๆ พวกสารก่อภูมิแพ้เหล่านี้ก็จะทำให้ผื่นของเราขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้อาบน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับเช้าเย็นเลยครับ ต่อมานะครับข้อที่3ครับให้ใช้สบู่ที่อ่อนโยนต่อผิวนะครับข้อนี้สำคัญเลยครับสาเหตุส่วนใหญ่นะครับเกิดจากการที่เราเนี่ยใช้สบู่ที่มันมีสารเคมีมีสารระคายเคืองผิวนะครับเวลาอาบไปแล้วก็ทำให้เกิดผดผื่นคันขึ้นมาได้ ดังนั้นเนี่ยควรใช้สบู่ที่ไม่มีสารระคายเคืองผิวครับ ปกติหมอจะแนะนำให้ใช้สบู่กรศิริครับ เป็นสบู่น้ำนมอูฐผสมว่านหางจระเข้มีฤทธิ์ลดการอักเสบ และเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ช่วยลดผดผื่นคันและสิวอักเสบได้ ใช้ล้างหน้าและชำระผิวกายได้ในก้อนเดียวเลยครับ ที่สำคัญครับไม่มีสารระคายเคืองผิวทั้ง SLS พาราเบนและแอลกอฮอล์ดังนั้นคนที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้เลยครับ